นะครับ สัปดาห์นี้นะลูกดนตรีนะครับ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับดนตรีสากลนะลูกใน EP 2 นะครับ เรื่องมันค่อนข้างเยอะครูเลยแยกเป็นหลาย EP หน่อยเนาะ เป็นเรื่องต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาต แชร์หน้าจอสักครู่ นักเรียนเห็นหน้าจอครูปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครูลบเสียงอันนี้ทิ้งก่อน จะได้ชัดๆหน่อยโอเค ครูเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม อาทิตย์นี้นะลูกอย่างที่บอกนะครับ เป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับดนตรีสากลนะลูกใน EP 2 ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเราได้เปิดเรียนยังไง เดี๋ยวคงจะได้เรียนปฏิบัติกันนะครับ เรียนเรื่องทฤษฎีไปก่อนนะลูกเรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ในดนตรีสากลนะครับ อันแรกเลยนะลูกในการบันทึกโน้ตของดนตรีสากลนะครับ ก็จะบันทึก ที่บรรทัด5เส้น นะครับผมบรรทัด5เส้นก็ตาม ภาพตัวอย่างอันนี้เลยนะครับ ที่ครูติ๊กถูกไว้นะครับ จะมีทั้งหมด5เส้น นะครับ ถ้านับเส้นจะมี5เส้น แต่ถ้านับช่องจะมี4ช่องนะครับ ตามนี้นะ เส้นล่างสุดคือเส้นที่1แล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง5นะครับ แล้วก็ช่องเหมือนกันนะครับ ช่องล่างสุดก็จะเป็นช่องที่1ช่องที่2 3 4นะครับผม ต่อมานะครับ นอกจากบรรทัด5เส้นแล้วนะ ยังจะ มีเส้นที่อยู่ข้างใต้บรรทัดที่5อีกนะครับ เรียกว่าเส้นน้อยนะครับ หรือว่า ล่างเส้นที่1ก็จะมีเรียกว่าเส้นน้อยเหมือนกันนะครับ ตามตัวอย่างตรงนี้ ที่ครูวงไว้ให้นะครับ ในบรรทัดเส้นแรกนะลูกก็จะเป็นตัวโน้ตในของตัวอะไรลูก เส้นแรกจะเป็นตัวมีนะครับ แล้วก็ช่องแรกจะเป็นตัวฟา นะครับ แล้วก็ทับเส้นเป็นเส้นที่2ก็จะเป็นตัว ซอน นะครับ แล้วก็คาบเส้นคาบเส้นไม่ใช่คาบเส้นระหว่างช่องนะครับ ช่องที่2ก็จะเป็นตัวลา แล้วก็ทับเส้นที่3ก็จะเป็นตัว ที นะครับ ตัว ที นะครับ แล้วก็ช่อง ที่3ก็จะเป็นตัวโดสูง นะครับ เพราะนั้นจะเหลือเลกับเหลือโดต่ำนะครับ ก็คือ เลก็จะอยู่ระหว่างช่องตรงนี้จะเป็นตัวเลนะครับ ถ้าเป็นตัวโดปุ๊บเราจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็ขีดเส้นน้อยที่บอกไปตอนแรกก็จะเป็นตัวโด นะครับ เส้นน้อยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวโด นะครับ ตามนี้นะ เดี๋ยวเจอกันเราจะอธิบายให้ละเอียดให้เห็นภาพกว่านี้นะครับผม ต่อมานะลูกลักษณะ ตัวโน้ตและตัวหยุด นะครับผมเรียนในเรื่องของตัวโน้ตก่อน นะครับตัวโน้ตคือเครื่องหมายที่ใช้บันทึกแสดงความสั้นยาวของเสียงนะครับแล้วก็อัตราความสั้นยาวของเสียงเนี่ย จะมีกี่จังหวะนั้นขึ้นอยู่กับเครื่องหมายกำหนดจังหวะ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันมาดูเสียงของดนตรีก่อน นะครับอันแรกคือ ตัวนี้นะที่ครูติ๊กถูกไว้ก็คือตัวกลมนะครับเขาเรียกตัวกลมมีอัตราเสียงยาวที่สุดเลย นะครับตัวต่อมานะลูกตัวที่2คือตัวขาว นะครับลักษณะก็จะเขียนเหมือนตัวกลมแต่ว่ามี เส้นขึ้นไป นะครับคือตัวขาวก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลม นะครับมันจะซอยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของตัวข้างบนไปเรื่อยๆนะครับต่อมาตัวดำลักษณะการเขียนก็เหมือนตัวขาวเลยแต่แค่ระบายสีตรงหัวเนี้ยให้มันเป็นสีดำทึบๆนะครับเรียกว่าเป็นโน้ตตัวดำก็จะมีอัตราความยาวก็เป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาว นะครับต่อไปคาเบ็ด1ชั้นนะลูกก็เขียนเหมือนตัวดำเลยแต่ว่ามีหางข้างบนลงมานะครับเขาเรียกคาเบ็ด1ชั้นนะครับก็จะมีอัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของตัวที่อยู่ด้านบนก็คือตัวดำ นะครับต่อมาคาเบ็ด2ชั้นนะครับก็เขียนเหมือนคาเบ็ดชั้นเดียวเลยแต่แค่มีหาง2เส้นลงมานะครับเรียกว่าคาเบ็ด2ชั้นนะครับมีอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของคาเบ็ด1ชั้น นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือคาเบ็ด3ชั้นก็มีหางทั้งหมด3หางเลย นะครับเรียกว่าคาเบ็ด3ชั้นนะลูกมีอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ คาเบ็ด2ชั้น นะครับผมก็จะซอยครึ่งมาเรื่อยๆนะครับผม ต่อมานะลูกตัวโน้ตที่เราแบ่งค่าออกมานะ จากตัวจริงแบ่งได้เป็น2ตัวนะลูกก็คือตามตัวอย่างอันนี้อย่างตัวกลม ใช่ไหมครับ ตัวกลมก็จะเท่ากับตัวขาว2ตัวเพราะว่าเขาบอกว่าตัวขาวมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวกลม ใช่ไหมลูกครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ 0.5 ถูกไหม โน้ตตัวขาวก็มีค่า 0.5 เพราะนั้นเราเอา 0.5 บวกกับ 0.5 ก็เท่ากับ 1 นะครับคิดอย่างนี้นะครับ ต่อมาเป็นตัวขาวนะครับตัวขาวก็จะเท่ากับ ตัวดำ2ตัว นะครับจะเท่ากับตัวขาว1ตัว แล้วก็ ตัวดำ1ตัวจะเท่ากับคาเบ็ด1ชั้น2ตัวนะครับ ต่อไปคาเบ็ด1ชั้นนะครับ1ตัวก็จะมีค่าเท่ากับ คาเบ็ด2ชั้น2ตัวนะครับ และในทางต่อมานะครับคาเบ็ด2ชั้น1ตัวก็จะมีค่าเท่ากับคาเบ็ด3ชั้น นะครับ2ตัวต่อไปคาเบ็ด3ชั้นก็จะมีค่าเท่ากับคาเบ็ด4ชั้นตัวนี้ นะครับ ลักษณะการเขียนจะเริ่มไม่เหมือนนะครับลองดูนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแต่ส่วนใหญ่เราจะเจอแค่2ชั้น3ชั้นนี่แหละเต็มที่แล้วนะครับคาเบ็ดนะครับ ต่อมานะลูกในการเขียนโน้ตคาเบ็ดนะครับโน้ตคาเบ็ดสมมติว่าถ้าโน้ตคาเบ็ด2ตัวนี่ตัวนี้โน้ตคาเบ็ด1ชั้น2ตัว เราสามารถเขียนเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เขียนลักษณะคล้ายๆตัวดำ2ตัวแหละแต่มันจะมี หางด้านบนอยู่ นะครับ แล้วก็ระบายทึบ นะครับถ้าคาเบ็ด1ชั้น2ตัวจะเขียนได้แบบนี้นะครับ ต่อไปคาเบ็ด2ชั้นนะครับ2ตัวก็จะเขียนคล้ายกับคาเบ็ด1ชั้นเลยแต่ว่าจะมีซอยด้านตัวนี้มาอีก1เส้นนะครับเพื่อให้เห็นเป็น2เส้น นะครับ ต่อมาคาเบ็ด3ชั้นนะครับ2ตัวก็จะเขียนเป็น เหมือน2ชั้นเลยแต่ว่ามีขีด3ขีดนะครับต่อไปคาเบ็ด4ชั้นนะครับ2ตัวก็จะเขียนเป็น4ขีดนะครับ เหมือนกันเพราะนั้นถ้านักเรียนเห็นตัวโน้ตตัวนี้ เมื่อไหร่นะครับมันก็จะเท่ากับ คาเบ็ด1ชั้น2ตัว นะครับไม่ใช่ตัวดำ2ตัวอย่างนี้นะเดี๋ยวเข้าใจเป็นตัวดำ2ตัวถ้าตัวดำ2ตัวอัตราค่าจังหวะจะไม่เหมือนกันเลยนะลูกอันนี้จะมีค่ามากกว่าอันนี้จะมีค่าน้อยกว่านะครับค่าไม่เท่ากันเขียนเหมือนกันไม่ได้ นะครับ ต่อมานะลูกเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายต่างๆที่ใช้นะครับ ในโน้ตสากลนะครับ อย่างตัวแรกนะก็จะเป็นตัวหยุดตัวกลม นะครับ จะเขียน ระหว่างช่องที่3นะครับแต่ไม่เต็มช่องนะจะเป็นครึ่งหนึ่งนะเขียนครึ่งหนึ่งของช่องที่3นะครับจะเป็นหยุดตัวกลมมีอัตราจังหวะยาวที่สุด นะครับยาวที่สุดก็คือเงียบหยุดยาวที่สุดคือไม่มีเสียงยาวที่สุดนะครับ ต่อไปหยุดตัวขาวนะลูกก็จะไปอยู่ในช่องที่3เหมือนกันแต่ว่า จะไม่เหมือนตัวนี้นะลูกอันนี้จะเขียนติดเส้น4ใช่ไหม แต่ตัวนี้จะเขียนติดเส้น3จะอยู่ในช่องที่3เหมือนกันนะครับ ต่อไปหยุดตัวดำนะครับหยุดตัวดำตัวนี้ นะครับมีอัตราจังหวะครึ่งหนึ่งของหยุดตัวขาวนะครับมันจะเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่การเขียนจะไม่เหมือนกันต่อไปเครื่องหมายหยุดคาเบ็ด1ชั้นจะเขียนอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ารายละเอียดอีกทีหยุดคาเบ็ด2ชั้นนะครับหยุดคาเบ็ด3ชั้นหยุดคาเบ็ด4ชั้นเป็นอย่างนี้ นะครับผมอัตราการหยุดก็จะลดหลั่นลงมานะครับตัวหยุดก็คือการทำให้เสียงมันเงียบลง นะครับ เสียงเงียบลงยาวที่สุดนะครับกับเสียงเงียบลงมาครึ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือเครื่องหมายนะครับเดี๋ยว ถ้าเราได้เจอกันเดี๋ยวคงจะ ได้ยินเสียงเนาะว่าหยุด ยาวหยุดตัวกลม จะหยุดยาวแค่ไหนหรือมีเสียงยาวแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยเรียนกัน นะครับ ต่อมาในโลกเครื่องหมายกำกับบรรทัดนะครับเครื่องหมายกำกับบรรทัดนะในโน้ตสากลจะบันทึกลงในบรรทัด5เส้นที่ครูบอกไปแล้ว นะครับที่อยู่ในตำแหน่งหรือในระดับต่างกันจึงมีชื่อเรียกอ่านออกเสียงต่างกัน นะครับผม ตำแหน่งของตัวโน้ตที่อ่านออกเสียงต่างกันนี้ถูกกำหนดโดยเครื่องหมายกำกับบรรทัดซึ่งเรียกว่ากุญแจ นะครับซึ่งเรียกว่ากุญแจนะครับกุญแจก็จะมีทั้งกุญแจโดเรมีฟาซอลลาทีเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะเป็นกุญแจซอน นะครับก็คือตัวนี้นะในข้อที่1นะครับ กุญแจซอน นะครับเป็นเครื่องหมาย กำหนดเสียงนะครับเสียงตัวโน้ตในบรรทัด5เส้นให้อ่านออกเสียงเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรื่อยๆนะครับมีตำแหน่งเสียงคงที่โดยยึดเสียงซอนเป็นหลัก นะครับกุญแจซอนจะถูกบันทึกหัวกุญแจจะอยู่คาบเส้นที่2มีหัวกุญแจคือตรงนี้ นะครับมันจะอยู่ทาบเส้นที่2จะเป็นกุญแจซอนเพราะว่าเนื่องจากเส้นที่2จะมีค่าตัวโน้ตคือตัวซอนนะครับที่เขาเขียนสี่เหลี่ยมไว้เห็นไหม นะครับซึ่งเส้นที่2จะเป็นตัวซอนเพราะนั้นหัวของกุญแจซอนก็จะอยู่ทับเส้นที่2ถ้าเป็นกุญแจฟานะครับหัวกุญแจก็จะมาอยู่ระหว่างช่องที่1ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ช่องที่เดี๋ยวนะสักครู่นะก็จะอยู่ช่องที่1อย่างนี้ นะครับต่างกันนะดูบังคับที่หัวนะครับ ต่อมากุญแจฟานะครับกุญแจฟาเป็นเครื่องหมายกำหนดบนบรรทัด5เส้นเหมือนกุญแจซอนเลยแต่ หัวจะอยู่ตรง ตัวฟานะครับอย่างที่บอกนะครับผม นะครับคาบเส้นที่4ของบรรทัด5เส้นนะครับผมกุญแจฟา นะครับเพราะว่าฟาตัวนี้ เราจะไม่ใช้ฟาตัวนี้นะลูก เราจะใช้ฟาที่อยู่ในบรรทัด5เส้นซึ่งไล่ไปเรื่อยๆมันก็จะไปอยู่ตรงกับเส้นที่4นะครับผม ต่อมาในลูกสุดท้ายแล้วแหละเครื่องหมาย นะครับเครื่องหมายทางดนตรีนะลูกอันนี้สำคัญ จำให้ได้ออกสอบบ่อยครั้งเลยเครื่องหมายแรกนะลูกเขียนคล้ายๆ OX นะแต่เฉียงๆหน่อยนะลูก จะเรียกว่าเครื่องหมายชาร์ปนะครับตัวนี้นะเรียกว่าเครื่องหมายชาร์ป เครื่องหมายชาร์ปคือเครื่องหมายที่ใช้แปลงเสียงตัวโน้ตให้สูงขึ้นกว่าปกติครึ่งเสียง นะครับนักเรียนเห็นตัวนี้ นะครับก็คือเสียงเดิม จะสูงขึ้นกว่าเสียงเดิมครึ่งเสียงนะครับครึ่งเสียงนะไม่เต็มเสียงเพราะถ้าเต็มเสียงอย่างสมมติโดตัวโด นะครับถ้าเต็มเสียงนะถ้าขึ้นไปเต็มเสียงมันจะกลายเป็นตัวเลถูกไหม นะครับแต่ตัวนี้ตัวชาร์ปมันจะอยู่ระหว่างนี้ ก็คือโดครึ่งแต่ยังไม่ถึงเล นะครับก็คือสูงขึ้นไปครึ่งเสียงนะครับยังไม่ใช่1เสียงเต็ม นะครับต่อมาเป็นแฟดเครื่องหมายแฟดเขียนลักษณะคล้ายๆตัว B นะครับแต่แหลมๆหน่อยนะไม่เป็น B กลมอย่างนี้นะ แหลมๆหน่อยนะครับ เครื่องหมายแฟดนะลูกจะตรงข้ามกับเครื่องหมาย sharp เพราะนั้นเราจำไว้ตัวเดียวก็ได้นะครับว่าเครื่องหมาย sharp มันสูงกว่าครึ่งเสียง เพราะนั้นถ้าเป็นเครื่องหมายแฟดมันจะต้องต่ำลงกว่าครึ่งเสียง นะครับ ครูให้เป็นโน้ตตัว เรกับมีแล้วกันอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆเรกับมีถ้าตัวแฟดอยู่ตรงนี้เปิด ก็แสดงว่ากลายเป็นมีแฟดนะครับ มันจะอยู่ระหว่างครึ่งหนึ่งของตัวมีกับตัวเลเพราะถ้าลงมาเต็มเสียงมันจะกลายเป็นตัวเล นะครับแต่นี้มันอยู่ระหว่างครึ่งนะครับก็จะกลายเป็นแฟดเขียนอย่างนี้ นะครับถ้าสูงขึ้นครึ่งเสียงเขียน sharp อย่างนี้ นะครับถ้าต่ำกว่าครึ่งเสียงเขียนแฟดอย่างนี้นะ จำให้ได้นะลูก sharp กับแฟดนะครับต่อมา natural นะครับใช้เครื่องหมายอย่างนี้นะครับ natural นะครับใช้เครื่องหมายอย่างนี้ เปิดอย่างนี้มาแต่ขีดให้ตรงนะอันนี้ครูเขียนหน้าจอมาเลยเขียนยากหน่อย นะครับผม ดูภาพตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นเครื่องหมายที่ใช้แปลงสภาพของตัวโน้ตนะลูกที่เคยถูก เรียก นะครับที่เคยถูกไม่ใช่ถูกเรียกที่เคยถูกเครื่องหมาย sharp หรือแฟด บังคับให้สูงขึ้นหรือต่ำลงให้กลับมาเป็นเสียงเดิม นะครับเมื่อกี้จากเร อย่างสมมติโดอย่างเงี้ยโด sharp ใช่ไหมโด sharp มันจะเป็นโดครึ่งหนึ่งแต่ยังไม่ถึงเรแต่ถ้าเกิดเจอเครื่องหมาย natural เมื่อไหร่จะกลับกลายมาเป็นเสียงโดปกติ นะครับตัวนี้ก็จะไม่มีค่าเลยเหมือนกันถ้าเป็นแฟดเหมือนกันนะครับถ้าเจอเครื่องหมาย natural ก็คือ กลายเป็นมีปกติไม่มีมีครึ่งหนึ่ง นะครับ ตามนี้นะถ้าเป็นในแป้นของอิเล็กโทรนนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในแป้นอิเล็กโทรนจะมี เป็นตัวที่เรากดสีขาวถูกไหมแล้วก็จะมีข้างบนจะเป็นแป้นสีดำๆเนี่ยแป้นสีดำๆตัวนั้นนั่นแหละคือตัวครึ่งหนึ่ง นะครับคือตัว sharp ตัวแฟดคือตัวครึ่งเสียงของโดครึ่ง เรครึ่งมีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดเรียนจะได้เห็นของจริงจะชัดกว่านี้นะครับผมมาดูช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างสุดท้ายแล้วลูก ช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างสุดท้ายการเรียกชื่อตัวโน้ตที่ถูกแปลงเสียงด้วยเครื่องหมาย sharp หรือแฟดนั้นให้คงเรียกชื่อเดิมแต่ต่อคำว่า sharp หรือแฟด นะครับอย่างเช่นซอน sharp อย่างเงี้ยซอนแฟดหรือซอน natural นะครับซอนก็คืออย่างที่บอก ตัวซอนจะอยู่ในเส้นที่2ทับเส้นที่2นะครับถ้าเกิดมาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ นะครับแล้วมีเครื่องหมายอย่างนี้ก็จะกลายเป็น มี sharp นะครับอยู่ตรงนี้แล้วมีเครื่องหมายอย่างนี้ก็กลายเป็นมีแฟด นะครับ อยู่ทาบเส้นเดี๋ยวครูลบก่อนเขียนไม่ตรงอยู่ทาบเส้นนะครับแล้วมีเครื่องหมาย natural อย่างนี้ นะครับก็จะกลายเป็น มี natural นะครับก็คือคงเรียกตัวโน้ตเดิมที่อยู่ตรงบรรทัด5เส้นเลยแต่แค่ใส่เครื่องหมายที่เราเห็นลงไปว่าเป็น sharp เป็นแฟดหรือเป็น natural นะครับ ตามนี้เนาะ เดี๋ยวครูหยุดแชร์หน้าจอก่อนนะ ยังฟังครูกันอยู่ไหมเอ่ยครูไม่ค่อยได้ยินเสียงเรา เปิดกล้องหน่อยลูก เปิดกล้องหน่อยใครเปิดกล้องเดี๋ยวเช็คชื่อให้ ใครนี่ปิยนุช ปิยนุชอยู่ไหมลูกเปิดกล้องหน่อย ถ้าไม่เปิดกล้องแสดงว่าฟังไม่ได้ฟังเลยเปิดทิ้งไว้เฉยๆแล้วตัวไปไหน โอเค ตามนี้นะลูก อันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยมีนักเรียนถามอะไรหรือเปล่า ระหว่างครูพูดครูไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยเดี๋ยวครูส่ง คลิปการสอนไปให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อดูเพิ่มเติมเนาะ นะครับผม เครื่องหมายนะมีประมาณนี้นะลูกแต่ถ้าเกิดมาเรียนที่โรงเรียนเมื่อไหร่เราจะเห็นภาพจริงมากยิ่งขึ้นมันจะชัดเจนขึ้นกว่านี้นะครับเพราะมันจะมีเครื่องให้นักเรียนเห็น นะครับอันนี้ก็เรียนทฤษฎีไปก่อนนะครับตามความจำเป็นอาทิตย์หน้าก็ได้เปิดเรียนแล้วแหละ นะครับผม โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันในวิชาศิลปะนะลูกสัปดาห์นี้เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ ออกได้เลยลูก ครับผม